เอาละครับแม่ speed เด้งเด้งหนึ่งนั่นก็คือรัตพงศ์ครับมาขาดกระจุยกระจายบายเบื้องเลยโอ้โห แบบนี้นี่ เรียกว่าม้วนเดียวเลยครับ
โอ้โห ไอเด็กคนนี้มีของว่ะ
เลยยาวเลยยาวเลย
สองทีเนี่ยลงไปครึ่งสนามเลยว่ะ โอ้โหสองที มันลงถอสองทีปึ๊บมาครึ่งสนามเลยตกใจเลยผมว่ะ
เอาละครับดูที่ว่าไอ้คู่นี้นั้นจะมีเด็ดขาดหรือไม่นี่แหละครับพี่น้องชาวจังหวัดน่านมาชมกันเพียงครับไม่มาจากจังหวัดน่านนะครับเพราะว่าจังหวัดน่านนั้นไปเล่นมาก่อนครับนั้นเที่ยวนี้ไม่มีปัญหาครับขาดกระจุยกระจายบายเบื้องไปอีกแล้ว โอ้โห แบบนี้นี่
ออกมาแล้ว
บัวขวังบัวโคโซพูดมันไม่มีหรอกใครนะครับถ้าแบบนี้นี่นานเจอกันนานครับไม่มีปัญหาแล้วครับขาดกระจุยกระจาย คู่ที่ห้าครับวจครับเจอพิจิตรครับ ลำ แดงที่อ่อนชนะ
ใช้เรือหัว
น่าจะคู่ที่ถูกสีนี่มาตีกันมาแดงหนีก่อนก่อนหนีก่อนน้ำเงินหนีก่อนแดงไอ้มีทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันแดงไอ้มีอยู่ไอ้มีอยู่อะไรน้ำเงินน้ำเงินแดงแดงนี่แดงนี่เข้าเย้
ออกมา
โอ
เฮ้ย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 โอ้ยไอ้ตัวนี้ขาหลุด
้ยแม่ ไอ้ตัวนี้ขาหลุดลงจากสเก็ตครับแบบนี้นี่ไม่ทันเพื่อนแล้วครับไม่มันเต็มปากเลยฮะ ไม่ธรรมดาครับแต่ เสียหลักเสียเหลี่ยมเสียท่าครับเท้าหลุดจากสเก็ตบอร์ดครับไปต่อไม่ทันครับคู่นี้ครับปล่อยให้ทีมงานของ ร่องแดงครับหรือว่ารูแดงครับภูวดล ออกกันมาแล้วครับต่างคนต่างอัดครับต่างคนต่างบี้กันมาแต่ร่องน้ำเงินมันกระชากหนีไม่รอไม่มีแล้วไม่รอไม่มีแล้วว่าไง
โอ้โห เฮ้ยเบา
รอเพื่อนด้วย เข้าเส้นชัยไปแล้ว
โอ้ ย ไวจริงๆ
ดู speed ของไอ้ร่องน้ำน้ำเงินนั่นก็คือทีมงานของณัฐวุฒิน่าจะถี่กว่าครับน่าจะถี่กว่าแต่ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจคู่นี้น่าจะมีคู่กี้สูสีคู่กี้สูสีบี้กันไปบี้กันไปบี้กันไปไม่รู้ว่าใครจะนำใครแล้วก็ต่างคนต่างไปไหลเข้า เส้นชัย
ไอ้ตัวนี้
เด็ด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 
มาแล้ว
รู้ว่าเป็นกีฬาใหม่ของพิจิตรแล้วก็กำแพงเพชรในคู่นี้ใหม่ด้วยกันทั้งคู่ครับไม่น่าจะมีงานมาแทรกครับว่าคู่นี้พิจิตรกับกำแพงเพชรวิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับไม่รู้ว่าใครเป็นใครคนกันไปคนกันไปหนีหนีพิจิตรเข้า
คนไม้หลบไปเลยครับไอติมนะ
ครับ บางทีมันเบรกไม่อยู่ครับ
ทั้งป๊อก
มัน จะทำให้เด็กระแวงนะครับเพราะว่ากลัวเบรกไม่อยู่
ออกมาแล้
เอาโฆษณาแป๊บเดียวครับไม่รอดนะ
ว
โอ้ยบรรยายทันไหมเนี่ยเราเนี่ย
โอ้ แล้ว
มาดูพิจิตรกับนครสวรรค์กันบ้างครับในคู่นี้เพิ่งจะเริ่มเล่นกันมาเอาแล้วครับตอนนี้น้ำเงินในนามพิจิตรหนีแล้วเว้ยนครสวรรค์ก้มหน้าก้มตาก้มหน้าก้มตาดันมาทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันพิจิตรหนีเข้าเส้นชัยเลยอ่ะ
มีเสียงเชียร์สองฝั่งเป็นพลังใจ ทั้งเสียงดีใจ ทั้งเสียงที่ปลอบโยนเมื่อเราแพ้ไปเราไม่ยอม เสียงเชียร์นั้นสำคัญมันคอยประคอง เมื่อพลาดแพ้คนเราแขนขวาก็ไม่อ่อนจงสู้ไปต่อไปตามดังใจฝัน